วันนี้ครับเราได้นักขายที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกมาทั้งหมด หกสิบ คน และนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับที่ทุกคนมาลงทะเบียนรายงานตัวกัน แถมทุกคนครับเพิ่งเจอกันครั้งแรกในฐานะ seller ของรายการด้วย แต่ละคนนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ หลายคนมียอด follow ติดตามทางโซเชียลเกินหลักล้านคนครับ หลายคนคือนักขายออนไลน์ครับที่ทำยอดขายหลักล้านต่อเดือน และบางคนครับรอบรู้เรื่องการตลาดมากๆครับ การขายนี่บอกเลยว่าระดับโค้ชครับ มีลูกศิษย์มาก็มาก ผ่านเข้ารอบมาก็มี แต่ก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้าครับที่เป็นนักขายมานาน สิบ ปี แต่ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์การขายผ่านโซเชียลมีเดียเลย ก็ผ่านเข้ารอบมาเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าอายุและประสบการณ์นี้ไม่เกี่ยวนะครับ โดยศึกครั้งนี้มีผู้สมัครอายุน้อยที่สุดนี่ สิบแปด ปี และมากที่สุด ห้าสิบห้า ปีครับ เพราะสงครามครั้งนี้นะครับ เปิดโอกาสกว้างให้กับทุกคนที่มีความฝัน และอยากประสบความสำเร็จได้มาพิสูจน์ตัวเองกันที่นี่นะครับ หนึ่งในนี้ครับจะเป็นผู้ชนะคว้ารางวัลสูงสุด และได้เป็นเซเลบริตี้คนแรกของรายการครับ นี่คือนักขายที่ผ่านเข้ารอบทั้ง หกสิบ คน ในรายการ IAmCeleb สงครามนักขาย ไปดูและทำความรู้จักกับพวกเขาทีละคนครับ คนแรกนะครับ คือโอลิฟโตเกียวเนยกรอบนะครับ นี่นะครับ คนที่สองครับ คุณกันกิติศักดิ์นะฮะ คนที่สามนะครับ คุณนิกอรไทย คนที่สี่ครับ คุณเบลอารีนานะครับ วันนี้ยอดติดตามที่เป็นแสนเลยนะฮะ คนที่ห้าครับ เจดารานะครับ ตามมาด้วยคุณน็อตน็อตธนกันนะครับ อันนี้โอ้โหเซเลบเลยนะครับ ยอดติดตาม สองล้านเลยนะครับ คุณต้นข้าวปริชาตินะฮะ คุณโบโซตามานครับ นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ยอดติดตามเป็นแสนเลยนะครับ คุณซามีน่านะครับ คุณนโมอัมพลครับ คนที่สิบเอ็ดนะครับ อีกหนึ่งเซเลบของเราครับ คุณเรียวตะโอมินะครับ ยอดติดตามสองล้านเลยนะครับ คุณเจไดจองยองยุนครับ คุณนุกนิกมนทิตาครับ อันนี้ก็สองล้านกว่าๆเลยนะครับ คุณเบนจิเบญจพรนะฮะ คนที่สิบห้าครับ คุณโชกุลวัชรศักดิ์ครับ คุณเป้ยธนพัฒน์ครับ สิบเจ็ดครับ คุณชิโร่พานุพงษ์ฮะ ตามมาด้วยคุณส้มโอสิรินนภาครับ คุณอายจีดาภาครับ คนที่ยี่สิบครับ คุณเบบี้ไมค์กาญจนาภรณ์ฮะ ตามมาด้วยอาจารย์อารินนะฮะ คุณโมทนาประภานิชครับ ครูกล้วยปราดครับ ลูกชุบฐานันดร คุณแพรวานัทวราครับ คนนี้ก็ยอดติดตามเกือบล้านเลยนะครับ เจ็ดแสนกว่าๆนะครับ คุณอิงอลิสาครับ อันนี้ล้านสี่ครับ โอ้โห เซเลบริตี้จริงๆนะครับ คุณบับเบิ้ลปภาพัฒน์ครับ คุณต้านาริชชาครับ น้องจันทกรครับ สองแสนกว่าครับ ไม่ธรรมดาครับ คนที่สามสิบครับ สายรุ้งเรวดี คุณณเจตติดเนอร์ สองล้านเจ็ดครับคนนี้ คุณเจนนี่ดนดนละวันครับ สามล้านเก้าครับเพิ่งเห็นครับ โอ้โห เยอะมากๆจริงๆ คุณโบ๊ทธนกิจครับ คุณบูมสรันครับ คุณการ์ตูนกิตติโชคฮะ คุณกบปณิตา คุณไมายชยนา เบลลี่หัตถชา คุณโน้ตประสบสุขครับ ลำดับที่สี่สิบครับ ยามหมูสุภชัยครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นเซเลบอีกหนึ่งคนนะครับ คุณออมสินนัทธิราครับล้านหกไม่ธรรมดาครับ คุณไนซ์ปองพลครับ เหมยเหมยชนกกันครับ ช็อปเปอร์เจษฎากรฮะ ครูกาแฟ นมแนนชุติมาครับ คุณสุสุทิสาฮะ เนสถากร คุณวาวอรุณรัตน์ครับ คุณนนท์ณัฐกัน คุณเพนครับ เพนสุพรครับ คุณเป๊กสุนสินทุสอนครับล้านหนึ่งไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ คุณลูกบาสนิพนธ์ครับ คุณฟรังโก้ณัฐนนท์ฮะ คุณเพลงสิริพักชาครับสองล้านสามครับ อาร์มธนัทครับ นุดีวิรินพัฒน์ครับ เปียโนเกวรินครับสองล้านครับคนนี้ครับ คุณสิริครับสิริประภาพรนะครับ และสุดท้ายครับลำดับที่หกสิบครับ คุณป้อมครับกฤษชัยพชิรศักดิ์นะครับ โอ้โห ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เสียงปรบมือให้กับทั้งหกสิบท่านด้วยนะครับ นี่คือโฉม